เกิดอะไรขึ้นกับแรงงานต่างด้าวไทยเอาจริงยิ่งกว่าจริงอีกนะคะทุกคนค่ะในฐานะที่แพรวาเนี่ยเคยทำงานที่ไทยมาแล้วยี่สิบกว่าปีรู้สึกแบบหวั่นไหวเลยว่าโอ้โหขอชื่นชมในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะทุกคนค่ะแรงงานต่างด้าวนี่แย่งอาชีพคนไทยยังไม่พอนะคะเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายมากมายก่ายกองค่ะทุกคนค่ะแถมยังไม่พอหนำซ้ำยังมาต่อว่าให้คนไทยต่างๆนานาอีกนะคะพี่น้องค่ะเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดนะคะแรงงานต่างด้าวนับวันยิ่งอยู่ไทยยากขึ้นทุกวันเพราะว่าคุณจะเข้ามาทำงานในไทยแบบลักลอบทำงานแบบผิดกฎหมายเหมือนที่คุณเคยเคยไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกท่านค่ะหลังจากที่นะคะกระทรวงแรงงานของไทยเนี่ยเขาเอาจริงแล้วก็เอาจริงยิ่งกว่าเอาจริงนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าณตอนนี้นะพูดเลยว่าข้าวยากหมากแพงบ้านข้าวยากหมากแพงมากนะคะทุกคนสำหรับประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับไทยนะคะและไทยก็คือเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นที่พึ่งของชาวแรงงานต่างด้าวหรือว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกับไทยเลยทำให้มีการลักลอบเข้ามาทำงานในไทยแบบถูกกฎหมายก็ส่วนน้อยผิดกฎหมายก็ส่วนมากก็ส่วนมากนั่นเองนะคะทุกท่านค่ะแต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะบอกเลยว่าตอนนี้ยากมากๆนะคะพี่น้องค่ะเรื่องเล่าจะเป็นแนวไหนนะคะเดี๋ยวแพรว่าจะมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนะกันเด้อจ้า
อันนี้ผิดในเรื่องของการประกอบธุรกิจต่างด้าว คนต่างด้าวที่มาประกอบธุรกิจโดยไม่รับอนุญาตด้วยอันนี้ตามพรบซึ่งกรมกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้อนุญาตตามหลักแต่เมื่อไม่มีตัวนี้ปั๊บเราก็ต้องดำเนินคดีนะไอ้ร้านไหนที่บอกว่าขายเฉพาะคนชาติเขาไม่ให้คนไทยเข้าเนี่ยเออท่านบอกมาร้านผมจะไปเข้าเองนะผมต้องลองทุนไปเข้าก่อน ถ้ามันไม่ให้ลองทุนเข้าผมจะไปเข้าเองนะก็ไปจับมาก็ดำเนินการทำไม่ได้อย่างนี้นะครับทำให้เศรษฐกิจเราแย่เลยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะมันคล้ายๆกับทัวร์ศูนย์เหรียญที่เดิมมันแหละนะเราพวกเราก็รู้เนี่ยตลาดนาคาเนี่ย ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น อันที่สองคือต่างต่างด้าวที่มาประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเป็นทัวร์เป็นการเช่ารถบริการรถอะไรพวกนี้ก็
ก่อนอื่นนะคะแพรว่าก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศแล้วจ้ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าทุกท่านค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะพูดผิดๆเพี้ยนๆนะคะเว้าผิดเว้าถือนะคะเนื่องจากว่าอ่ะ เพิ่งจะเลิกงานมาหมาดๆนั้นทุกคนก็รู้สึกแบบอ่าตื่นเต้นนะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้อากาศดีฝนตกนะคะที่นนทบุรีฝนตกนะแต่ว่าที่อื่นตกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะคะทุกคนเนาะในฐานะที่คนใช้แรงงานนะทุกคนก็อ่ะจะมาพูดเรื่องแรงงาน ต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในไทยนะคะทุกคนถ้าคุณคิดจะมาทำงานที่ไทยนี่บอกเลยว่าคุณต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นและคุณจะอยู่อย่างมีความสุขและคุณจะได้รับสวัสดิการอะไรต่างๆที่กฎหมายไทยกำหนดให้นะคะและที่สำคัญค่ะทุกท่านค่ะแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยเนี่ยถ้าหากคุณคิดจะทำงาน ผิดกฎหมายหรือว่าคิดจะแย่งอาชีพคนไทยนี่บอกเลยว่าคุณคิดผิดนะคะบางคนบอกว่าเอาก็ทำไมอ่ะการค้าขายอ่ะคนไทยไม่เห็นอยากทำเลยอ่ะเราก็มาทำได้นี่ก็อยากมีรายได้เหมือนคนไทยเหมือนกัน ทุกท่านค่ะเอาจริงๆเนาะคนไทยเขาจะทำหรือไม่ทำมันก็เป็นสิทธิของเขานะคะเรื่องของเขาเราไม่ควรจะไปยุ่งนะคะทุกคนแต่ว่า อาชีพอาชีพนะคะอาชีพที่สงวนของคนไทยเราก็คือสงวนไว้ค่ะเราไม่จะจำเป็นต้องไป คิดว่าเขาไม่ทำเราก็ทำเอาดีกว่านะคะอันนี้คือไทยนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่ที่อื่นนะคะไทยนะคะกระทรวงแรงงานกับตมเนี่ยคือเขาเอาจริงเอาจังมากนะทุกคนค่ะคือ จัดมานานแล้วก็คือพยายามที่จะกวาดล้างให้หมดไปนะเพราะว่าเราจะเห็นเยอะมากเอาช่วงนี้นี่นะพูดง่ายๆเลยว่า ขอยกตัวอย่างเลยนะแพรวาเพิ่งพูดไปนะคะว่าอ่าก่อนหน้านั้นเนาะ ก่อนคลิปคลิปก่อนหน้านั้นนะทุกคนที่แพรวาบอกว่าคนลาวเนี่ยบางคนเนี่ย ทนรอที่จะมาทำงานในไทยไม่ไหว เพราะว่าอะไรคะงานมันหายากมากและที่สำคัญคือ คนไทยเขาก็เลือกค่ะทุกคนเลือกแล้วแล้วก็ไม่ได้ใจดีกับคนลาวเหมือนแต่ก่อนนะ นะโดยเฉพาะนะทุกคนนะคะไม่ได้ใจดีเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนอ่ะเราเข้าใจอยู่ว่าหนึ่งคือคนลาวอ่ะได้เปรียบตรงที่พูดภาษาไทยรู้เรื่องคุยภาษาไทยกับอ่ะ คุยกันรู้เรื่องกับคนไทยอ่ะใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นภาษาที่เข้าใจกันง่ายถ้าพูดอีสานเนี่ยก็ภาษาลาวกับภาษาอีสานอีสานเนี่ยมันแทบจะ ตัวเดียวกันเดะเลยแค่สำเนียงเท่านั้นที่มีความแตกต่างแต่ความหมายนี่คือเหมือนกันเดะนะคะก็เลยเข้าใจง่ายก็เลยคิดว่าเออคนลาวเราก็หางาน ได้ง่ายกว่า อ่ะเขมรเวียดนามพม่านะคะทุกคนแต่คือตอนนี้ค่ะ ภาษาของคุณมันไม่ได้มีอะไรแล้วมันไม่ได้ช่วยคุณแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้คือแรงงานเนี่ยเข้ามาในไทยเยอะมากและที่สำคัญนะคะ ลาวพม่ากัมพูชา ล้วนแต่เศรษฐกิจ ว่า ไทยยังเข้าของแพงแต่สามประเทศเนี้ยที่อยู่ใกล้กับไทยเนี่ยคือแพงมากๆดิ่งลงตลอดเลย นะคะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนาะว่า เงินเฟ้อข้าวของเครื่องใช้แพง อ่ะค่าแรงถูกทุกคนค่ะเห็นกันอยู่แล้วชัดเจนอันนี้คือไม่พูดถึงเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่เรื่อยๆเรื่อยๆจนประเด็นประเด็นนี้คือมันประเด็นติดหูและอ่ะพูดได้ง่ายซะติดหูติดปากของคนที่จะเอามาพูดและ แต่จุดเด่นคือ เรา อย่าคิดว่าเข้ามาในไทยแล้วจะทำอะไรก็ได้ สุดท้ายนะทุกคนการที่เราอยากอยู่ดีๆนะทำให้ถูกต้องอ่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าแพรวาเคยพูดแล้วนะว่าแพรวามาอยู่ไทยนะทุกคนยี่สิบกว่าปีเอาจริงๆเลยแพรวายังไม่เคยทำงาน ผิดกฎหมายที่แย่งอาชีพของคนไทยเลยนะทำงานเกี่ยวกับแย่งอาชีพของคนไทยแพรวาไม่เคยขายของเพราะว่ารู้อยู่แล้วขนาดว่า แพรวาไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎหมายไทยสักเท่าไหร่อันนี้คือยอมรับว่าไม่มีความรู้เนาะ นะคะ แต่รู้เลยว่าเราก็จะได้ยินจากพี่ๆคนไทยหรือว่าเจ้านายที่มันบอกว่า อาอาชีพค้าขายเนี่ยเป็นอาชีพของคนไทยเป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะ ต่างด้าวหรือว่าใครก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำมาค้าขายได้แต่ถ้าเป็นลูกน้องอะไรได้แต่ไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้ประกอบการก็คือเป็นเจ้านายเลยอะทุกคนค่ะไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเนื่องจากว่าเราต่างด้าวแต่ถ้าเราแบบว่าเออมามาเป็นนักลงทุนอะไรต่างๆนานาเราทำได้ก็เลยแบบว่าโอ้ ก็เลยจำติดหูมา แล้วแพรวาก็ไม่เคยไปทำงานขายอะไรเลยนะก็ไม่เคยเคยมีครั้งหนึ่งตอนนั้นนะก็คือไปช่วยเจ้านายเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว ประมาณ วันสองวันนี่แหละอ่าเพราะว่าเจ้านายเปิดร้านใหม่ทุกคนก็มีโปรโมชั่นต่างๆนานาเนาะตอนที่ทำงานบ้านอยู่ที่นครปฐม นอกนั้นก็ไม่เคยอันนั้นเราก็เป็น เราก็ไปในในนามแบบว่าผู้ช่วยไงอ่าก็ไม่เป็นไรนะทุกคนค่ะ แต่ทีนี้นะที่หลายๆคนที่ชอบมามีปัญหากับไทยเนี่ยที่ชอบออกมาแบบว่าให้คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะแรงงานชาวเขมรนะทุกคนเนาะ คือรู้เลยว่าคนก่อนนะ ที่ตั้งชื่อเฟซเนี่ยไม่ไพเราะเลยว่า ไม่เสือกไม่เสือกเนี่ยทุกคนค่ะที่เป็นกระแสที่เราทำคลิปกันไปหลายๆคลิปเนี่ย บอกเลยว่าเธอก็ทำงาน ขาย อ่ะเกี่ยวกับน้ำนะทุกคนทำงานเกี่ยวกับน้ำเธอก็ยังออกมาแชะไทยและที่คนต่อไปเนี่ย ก็เป็นชาวเขมรเหมือนกันที่บอกว่า วัฒนธรรมไทยอ่ะไทยเนี่ยเอาของ รูป ปั้นของคนไทยเนี่ย เอาของเขมรไปนะไม่ใช่ของคนไทยนะเป็นของเขมรภาษาบาลีนี่ก็คือเป็นภาษาเขมรอะไรต่างๆนานาใช่ไหมคะทุกคนเนาะที่มีข่าวออกมาแต่เชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณอยากจะทำ อะไรที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วยังจะมาอวดเก่งกับคนไทยขอโทษค่ะคนไทยเขาเอาจริงทำจริงเอาจริงทำจริงทุกคนค่ะเชื่อเลยแพรวานี่ แพรวานี่เชื่อนะว่าคนไทยเขาพูดจริงและเขากล้าที่จะ เผชิญกับความจริงและเขากล้าที่จะ หา เรื่องราวอะไรต่างๆนานาไม่ใช่หาเรื่องราวที่แบบมีเรื่องนะทุกคนคือหาข้อมูลอะ จะทำยังไงก็ได้คือเพื่อจะให้รู้ว่าควรความยุติธรรมมันมี ยังไงมันเป็นยังไงนี่แหละคือทำให้เราได้รู้เลยว่าชัดเจนนะคะพี่น้องค่ะขอเตือนขอย้ำเลยแพรวาในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่งแล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าวเอาพูดง่ายๆเลยว่า เราก็เป็นแรงงานต่างด้าวทุกคน จากที่แพรวามาอยู่ไทยนะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะทุกคนถ้าคำนวณแล้วตั้งแต่ที่ยังเด็กๆพูดง่ายๆคือเข้ามาแบบ ไม่ถูกกฎหมายตั้งแต่ยังเด็กๆเลยอ่ะตั้งแต่อายุสิบกว่าปีนะ จนณปัจจุบันนี้กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าแพรวาทำงานถูกกฎหมายมาแล้วสิบกว่าปีทุกคนค่ะทำงานถูกกฎหมายมาแล้วสิบกว่าปีตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ด จนกระทั่งปีสองพันยี่สิบสี่แพรวาทำงานถูกกฎหมายมาตลอดแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็ทำแบบว่าตั้งแต่ที่นายก เริ่มที่จะให้เรา ทำแบบ อ่าแบบ เปิดบริษัทใหญ่ที่แบบว่าประกาศทั่วโลกว่าแรงงานต่างด้าวต้องไปลงทะเบียนเพื่อที่จะให้ทำ อ่า งานถูกต้องตามกฎหมายนับแต่วันนั้นมาแพรวาทำตลอดเลยทำตลอดจน ตั้งแต่เริ่มที่แพรวายังไม่ได้ทำพาสปอร์ตอะตอนแรกคือพาสปอร์ตของแพรวาอยู่ได้นะแค่พาสปอร์ตเนี่ยคืออยู่ได้ประมาณสิบปีแต่ทีนี้คือแพรวาทำพาสปอร์ตที่แบบว่าเราทำงานแบบว่าอ่า work permit กันนะทุกคนเนาะที่แบบ ทำงานแบบว่า อ่า ทำถูกต้องตามตามกฎหมายคือเปลี่ยนเล่มแล้วเล่มอีกอ่ะคืออยู่กับเจ้านายก็หลายที่เนาะ ก็คืออยู่ที่เดิมก็คือแบบจนครบครบกำหนดสี่ปีถ้าสี่ปีนี้เราก็ต้องกลับบ้านก่อนกลับบ้านแล้วเพื่อที่เราจะได้พักเบรกแล้วค่อยมามาใหม่มาทำใหม่ ทำพาสปอร์ตใหม่ให้ถูกต้องตามกฎหมายใหม่ก็จะมีอะไรในนั้นนะแต่แพรวาก็พูดคร่าวๆนะทุกคนอันนี้คือประสบการณ์ที่เล่ามานั่นเองนะพี่น้องคะนี่แหละค่ะการที่คุณจะมาอยู่ในไทยเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราเคารพสิทธิของความเป็นไทยเชื่อได้เลยทุกคนคุณจะอยู่อย่างมีความสุขคนจะคุณจะอยู่อย่างสุขสบายแล้วชีวิตครอบครัวของคุณก็จะสุขสบายไปด้วยและชีวิตการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของคุณคุณก็จะมีความสุขคุณจะก็จะอยู่แบบภาคภูมิใจเอาจริงๆในฐานะที่ผู้ใช้แรงงานคนหนึ่งคุณจะได้สิทธิ์สิทธิ์นั้น สำหรับ แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกๆอย่างนั่นเองนะคะพี่น้องคะโอเคนะคะคลิปนี้พี่นี่นะคะแพรว่าก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ารับชมรับฟังแล้วนะคะมีความคิดเห็นกันไหนๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะผิดพลาดประการไหนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแพรวาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศด้วยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ